We are going to play a typical number with a typical amount of loud and low passages. Let's do this! Do this! Smoke it! Right? Right on!
เอาละครับแล้วก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะฮะ ตอนนี้ท่านกำลังชมรายการ Dead Channel นะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาค 3 ใน part ที่ 2 แล้วนะครับ จากที่เรา จากที่ผมหายไปเนิ่นนานโดยที่ไม่ได้ลงคลิปเลยก็ต้องขออภัยต้องขออภัยด้วยฮะ เนื่องจาก กูติดเกมนะ <laughs> นะฮะ กูติดเกมนะครับ เล่นเกมเพลินไปหน่อยนะครับ โอเคฮะ แล้วก็มาเล่นต่อคืนที่ 2 กันเลยดีกว่า ไป part ที่แล้วกูเล่นนิดเดียว part นี้กูจะเอาให้จบ เสียงมาแต่หน้าเสียงมาแต่ภาพยังไม่มา โอเคมาละ โทรหาแม่มึง ไปดูพี่เจมมา มันกดจมูกได้ <laughs> กดได้ อันนั้นกดได้ปะเนี่ย เสียงมันหลอน โอ้ย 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 อ้าว เฮ้ย ไปนี่เลย ไฮ ปิดปิด มึงบีบกระดาษนะมันเป็นเสียงแต่เว้ย โอ้ย โอ้ย ฮัลโหล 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 อะไรวะ ฮัลโหล จริงๆ อุ้ย จริงๆจะร้อง ABC จะกระตุก แต่กูร้องไม่เป็น Hi ไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ Hi เออ เออ มีอะไรไหม ตี 2แล้วเว้ย อีก3 ชั่วโมง ปี๊ดปี๊ด มันน่าทำไมมันไม่ใส่หน้ากากวะ เฮ้ย ventilation ว้าวโอ้โหอย่าเด้ ไปนู่นเลย ไปดู ventilation เลยโอ้ยอย่าพึ่งดัง อีดวก โอ้โหมันยังไม่ไปกูขนลุกเลยไปเลยเร็วๆ ไปเฮ้ย เดี๋ยว ไม่เอาอย่างนี้นะไม่ จะ โอ้ไปนะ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  ไปกูรออีกรอบหนึ่ง โอ้ เอ้ยโอ้ยเหี้ยอุ้ยเกือบแล้วค่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ตี 3แล้วเว้ยตี 3แล้วเว้ย อ้าวเล่นอีกรอบหนึ่งไฮ ปี๊บ อย่ามานะเว้ย ถ้าเป็นผีผู้ชายกูจะเตะคว่ำเลยเป็นผีผู้หญิงเนี่ยกูจะจับปั้มทำเมียเลย เอามุกพี่เจมาใช้อีก เฮ้ยมันมุกหน้าค่อมนี่หว่า ในโกยทยม ตี 4แล้ว ตี 4แล้วฮ่าฮ่าฮ่า <coughs> พัดลม เสียงแม่งอุ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย อีเต๋อ เนี่ย มา คราวนี้ กูจะมึงไม่ได้แดกหรอกคราวนี้ สวัสดีใครวะหมี ตี เที่ยงเอ้ยใครวะเมื่อกี้ เฮ้ยหวัดดี โอ้โห โอ้โห โอ้โหเยเดร์ โอ้โห มันเล่นอย่างงี้ ไปแล้วค่ะ กระต่ายโง่อ้าว อุ้ย อยู่นี่ ไอ้นี่เลย ฮัลโหล ไปดิพี่ โอ้ย โอ้ย มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้วหายไปไหน หายไปไหนหายไปไหน หายไปไหนวะ หายไปไหนแล้วหายไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ยเหี้ยเสียงจากช่องลมเสียงจากช่องลม เสียงจากช่องลม เสียงอะไร ปิดเลย ปิดปิดปิดเร็วๆ โอเค ไหนวะ อยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วอ้าว กูไม่เล่นแม่งแล้ว เฮ้ยโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะ โอเคครับคลิปนี้ก็มาสั้นๆนะครับ sample นะครับ เพราะผมก็ไม่ค่อยชอบเล่นเกมผีเท่าไหร่นะก็เลยต้องเล่นนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวกูนอนไม่หลับครับ <laughs> โอเคก็ต้องขอลาเพียงนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กันด้วยนะก็อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยต้องลาเพียงนี้บ๊ายบายจุ๊บ